สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็โกยูนิคอร์สนะครับ ไลฟ์สดครั้งแรก นี่ไลฟ์สดครั้งแรกจริงๆครับ ปกติไม่เคยไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ดีใจนะครับที่มาได้ไลฟ์สดครั้งแรกกับอาจารย์ทราย
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากบริษัท ยู จี ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ทราย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ อย่าลืมนะครับ มีอะไรดีๆ ติดตามในเพจ Unicorn พี เค นะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้คุยกับอาจารย์ทรายเพราะว่า
ค่ะ
ยู จี Organic คือตัวผมเนี่ยผมเดินทางมาเยอะ เดินทางมาเยอะไปเจอแฟชั่น ไปเจอธุรกิจ beauty ในหลาย ๆ ประเทศ ผมบอกได้เลยนะครับว่าอนาคตของวงการความสวยความงามเนี่ยจะเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากออร์แกนิกมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อย ๆ และในอนาคตจะเป็นออร์แกนิกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยความงามเนี่ยต้องมาคู่กับสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยู จี เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นพันธมิตรกับยูนิคอร์สเรา และ ยู จี เป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นในเรื่องของความเป็นออร์แกนิก จะมีบางตัวที่มีความเป็นออร์แกนิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะพัฒนาในบางตัวที่ออกมาใหม่เป็นออร์แกนิกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ตัวได้ผ่านการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่วันนี้อาจารย์ทรายมา มาไม่ได้มาเปล่านะครับ ไม่ได้มาเปล่า
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ทรายเตรียมอะไรมาโชว์ครับเนี่ย
อ่าวันนี้นะคะอาจารย์สายก็เตรียมแบบว่าเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแรงนะคะในสไตล์เกาหลีนะคะที่กำลังยอดฮิตกันเลยในณตอนนี้นะคะเป็นสีโทนเบจน้ำตาลค่ะน้ำตาลหม่นค่ะ
น้ำตาลหม่นนะครับ
อ่าน้ำตาลหม่นนะคะหรือว่าก็เป็นสีบลอนด์ประมาณนี้ค่ะโกขา
อ๋อครับผม
อ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะซ่อนซ่อนในนะคะหรือซ่อนแอบหวานซ่อนเปรี้ยวให้นางแบบนิดนึงค่ะโกขาให้ออกเป็นเฉดแฟชั่นนิดนึงนะคะ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ส่วนด้านบนเราจะคุมเป็นกลุ่ม natural นะคะในของ ยู จี ค่ะเราจะมาโชว์เทคนิคว่า
อ๋อครับผม
สีของ ยู จี ทำแล้วออกมาหม่นสวยผมไม่เสียอ่าวันนี้เราจะโชว์ให้ดูว่าผมสุขภาพดีของ
ครับผม นะ
ยู จี เป็นยังไง
โอเคครับ
อ่า
ยังไงก็ พี่น้องร้านเสริมสวยชาวภูเก็ต และพี่น้องร้านเสริมสวย ทั้งประเทศ และพี่น้องร้านเสริมสวยที่เป็นแฟนยูนิคอร์สและเป็นแฟน
ค่ะ
ยู จี มาชมด้วยกันนะครับ มาชมด้วยกันวันนี้เจออะไรดีๆ
ค่ะ
ที่ ยู จี อุตส่าห์บินมาโชว์ถึงภูเก็ต ต้องมีดีครับ ต้องมีดีแน่นอน สักครู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งขอจัดเวทีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ค่ะ
เอาเลยครับผม
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ไซจะมาตอบปัญหานะคะว่าทำไมฟอกถึงติดส้มกันนะคะวันนี้อาจารย์ไซจะมาบอกเทคนิคนะคะในอัตราส่วนผสมของ ยู จี ว่าฟอกยังไงไม่ให้ติดส้มนะคะวันนี้อาจารย์ไซนะคะจะฟอกเป็นผงฟอกตัวตัวใหม่ล่าสุดของทางบริษัทนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อผงนะคะตัวนี้จะฟอกได้ระดับนะคะตั้งแต่ ฟอกครั้งแรกได้ระดับแปดเลยนะคะอ่านะคะในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองค่ะเทคนิคในการทำนะคะเพื่อไม่ให้ติดส้มนะคะหรือบำรุงไปในตัวให้ผสมเซียก้าเบอร์หนึ่งเข้าไปช่วยประมาณ ห้าถึงสิบ ปั๊มนะคะอ่าวันนี้อาจารย์ทรายจะเลือกใช้ Developer หกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ Volume นะคะอ่าเทคนิคไม่ให้ติดส้มนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบนะคะอันนี้คือพื้นผมนางแบบดำสนิทนะคะโอเคค่ะงานอาจารย์ขาทำไมหนูฟอกถึงไม่สม่ำเสมอเทคนิคในการคนสีมีส่วนสำคัญมากนะคะถ้าใครมีเครื่องถ้าใครมีเครื่องก็สามารถใช้เครื่องได้นะคะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นไม่มีเครื่องเราคนด้วยมือเปล่านะคะเราก็ต้องคนไปทิศทางเดียวกันในกรณีที่คนแบบนี้นะคะอ่าวนไปทางเดียวกันอ่าถ้าเป็นในกรณีนี้คือยังไม่ได้นั่นหมายถึงว่าเม็ดสีของคุณยังไม่ได้นะคะ อ่าเราต้องคนให้จนกว่าเนื้อจะเข้ากันเทคนิคในการทำให้เราใช้ อัตราส่วนที่เยอะหน่อย นะคะใช้แปรงเกลี่ยแบบนี้นะคะอันนี้คืออาจารย์ทรายบอกละเอียดมากเลยนะสำหรับช่างเสริมสวยที่ฝึกใหม่นะคะดูเอานะคะ ขั้นตอนถ้าเราล้างผมอย่างเงี้ยในระหว่างที่เราทำไฮไลท์ไปด้วยถ้าเราเอามารวมกันสีจะปนนะคะเทคนิคในการล้างให้เราล้างให้เราล้างสีพื้นก่อนนะคะอ่าพอล้างสีพื้นเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะให้เราใช้ตัวนี้เป็นแชมพูขจัดรังแคสามารถใช้ได้หลังทำสีได้เลยนะคะจะไม่ทำให้สีเฟดจะช่วยให้สียังคงอยู่และมีความเงางามอยู่ค่ะ อ่าทุกครั้งนะคะก่อนที่เราจะไดผมหรือเราจะต้องการเตรียมงานก่อนนะคะให้เราใช้ Moisture Milk นะคะฉีดไปที่ปลายผมคุณลูกค้านะคะอ่าแล้วทีนี้เราทำการเป่าแห้งเพื่อที่จะลงสีต่อนะคะโอเคค่ะ หอมมากนะคะตัวนี้ดีมาก
ไอ้ตัวนี้มันผลิต
อ่าสวัสดีค่ะหลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วนะคะต่อไปอาจารย์ทรายก็จะมาปรุงเทคนิคนะคะสูตรบำรุงขั้นเทพในการทำเชื่อมผมให้แข็งแรงขึ้นนะคะอ่าเทคนิคของอาจารย์ทรายนะคะ อันแรกเลยให้เราใช้ hair mask นะคะเป็นชีทเมนต์อ่าตัวนี้นะคะที่หนึ่งอ่าเบอร์ที่สองให้เราใช้ตัว Moisture Milk นะคะเบอร์ที่สามให้เราใช้เป็นเซก้าเบอร์หนึ่ง เป็นเซก้าเบอร์สองผสมกันนะคะ ต่อไป เคราตินนะคะเป็นเคราตินสดนะคะตัวนี้อ่ามีส่วนผสมนะคะจะทำให้ผมตัวนี้ไปเชื่อมให้ผมแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะตัวนี้อ่าใช้นิดนึงแล้วก็ต่อไปเป็นแมคคาเดเมียเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมเพิ่มความเงาเพิ่มโอ้ยสรรพคุณต่างๆนานานะคะที่รักษาทั้งหมดหกอย่างเนาะโอ้ยนางแบบคุ้มมากวันนี้ หลังไมค์นางแบบหลังไมค์นะคะผมสั้นอย่างนี้อาจารย์ใส่ก็จะเลือกใช้เป็นที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะปึ๊บพอไหมเนาะนางแบบจะกินด้วยไหมคะเอาเอาแค่บำรุงเนาะอ่าต่อไปนะคะ แมคคาเดเมียนะคะเราก็จะใช้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สิบเอ็ด
รวยรวย
ยี่สิบ ยี่สิบปั๊มนะคะ คือบำรุงขั้นเทพ คำว่าขั้นเทพนั้นหมายถึงว่าทุกอย่างเราต้องจัดเต็มนะคะอ่า ในยี่สิบนะคะ ต่อไป เคราตินนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของอาอาจารย์ทรายได้ฝังเพชรเข้าไปในนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่ซื้อไปแล้วไม่แน่เอาไปลุ้นนะคะ เผื่อได้เพชรข้างในแหวนเพชร <laughs> อันนี้ก็อีกยี่สิบปั๊มเช่นเดียวกันนะคะ อ่ายี่สิบปั๊มนะคะ ต่อไปต่อด้วยเขย่าก่อนนะคะ Moisture Milk นะคะ Moisture Milk เราจะใช้ สองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง
ขั้นเทพจริงๆ
อ่า
จัดเต็ม
ใช้เยอะมากเลย
ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นตัว Super Treatment Keratin ฟังไว้ก่อนนะ Super Treatment Keratin จะมีส่วนผสมนะคะ จะทำให้ผมหรือเนื้อผมแข็งแรงขึ้น จะไม่ได้มีสารผสมที่ทำให้ผมตรงหรือนิ่มจำไว้นะคำว่าเคราตินเราต้องศึกษาก่อนว่าเคราตินมันคือเคราตินตัวไหนอ่าเหมาะกับสภาพผมไหมเออใช้นะคะ เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นตัวนี่ ตัวนี้นะคะยี่สิบปั๊มเช่นเดียวกัน นะหนึ่งช้อนไป ทุกอย่างคนให้เข้ากันค่ะ
กินได้เลย
กิน <laughs> อันนี้นะคะคือการปรุงรสของ อันนี้บำรุงขั้นเทพนะคะ โดยที่อาจารย์ทรายไม่เคยบอกใครเลยมาก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาลงในเฟซอุ้ยผมเงาสลวยจังเลยนี่ค่ะ สูตรนี้เลย วันนี้นะคะมาบอกที่ภูเก็ตนะคะเนี่ย อ่า เสร็จแล้วนะคะ มาเชื่อมผมให้นางแบบเลยค่ะ เตรียมขอหวีหน่อยค่ะ ที่รักขา ขอหวีหน่อย แปรงหวีอะ
อันนี้อันนี้ใช่ปะได้ไหม
ไม่ได้
จะไปล้างไง
ไม่ใช่ไอแปรงแปรงหวีเมื่อกี้น่ะ
แปรง
แปรงแปรง แปรงทำผมใช่ลูก
อ๋อ
อย่าไม่ใช่
อ๋อแปรงย้อมแปรงย้อม
ไม่ยอม
นั่น
แปรงย้อม
แปรงย้อมเหรอ ไม่บอกแปรงหวีค่ะ หนูงง
อันนี้หยอกกันนะคะ อันนี้หยอก
หยอกหยอก
อันนี้หยอกกันเนาะอ่า เทคนิคในการทำนะคะ อาจารย์สายจะเริ่มจากปลายผมค่ะ อ่า เริ่มจากปลายผมนะคะ อ่า เราก็จะใช้ ใช้หวีเข้าไปช่วยบังคับนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าเรายังไม่ทันทำอะไรเลย ความเงามาเยือนแล้วเห็นไหมคะ อ่า พูดแล้วเหมือนจะเมาส์ดูเอา อันนี้นะคะปึ๊บ
เงาละ
เห็นไหมคะ อ่าในกรณีที่ทุกคนไม่มีเครื่องพ่นนาโนเราจะทำยังไง มีเครื่องอาจารย์หนูไม่มีเครื่องอบไอน้ำหนูไม่มีเครื่องพ่นหนูไม่มีอะไรให้ใช้ถุง ถุงก๊อบแก๊ปนะคะหรือเป็นผ้าคลุมแบบว่าเป็นคลุมหมวกก็ได้นะคะสามารถซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยหรือยูนิคอร์สมีขายจำหน่ายนะคะหรือเป็นตัวพ่นเครื่องนาโนต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นปืนยิงก็ได้ได้หมดเลยนะคะ อาจารย์หนูไม่มีคุณงบขนาดนั้นเราสามารถใช้เครื่องหนีบเครื่องหนีบผมแต่ว่าให้เราใช้ฟอยล์ห่อห่อตรงตัวหนีบก่อนถ้าไม่มีอาจารย์ทรายหนูไม่มีก็ไม่ต้องทำ <laughs> หยอกนะคะอ่ะทีนี้ในกรณีที่เรามีเครื่องหนีบใช่ไหมคะหรือมีเครื่องอินฟราเรดก็ได้ให้เราเอามาหนีบ เพื่ออะไรเพื่อผลักทรีทเมนต์เข้าสู่เส้นผม หลังจากที่เราเปิดเกล็ดผมเสร็จแล้วเห็นไหมคะเทคนิคในการปิดเกล็ดผม มันจะทำให้เส้นผมเรียงตัวขึ้นสีที่ทำจะฝังแน่นขึ้นนะคะอ่ะต่อไปเสียบเครื่องพ่นได้เลยค่ะที่รักขา
เจ็บแล้วค่ะ
อ่ะพ่นเลยจ้ะ
เอายังไงอ่ะ
เปิดสตาร์ทเลยลูก เห็นไหม เห็นไหม อ่ะเปิดเลย
ไหวนะจะร้องไหม ร้องค่ะ โอ้โห
เนี่ยเงาไหมเงามาก
อืม
ถ้าในกรณีที่หนูต้องการที่จะฟอกผมหรือยืดผมนะคะแต่ผมคุณลูกค้าไม่แข็งแรงทีนี้เราจะทำยังไงให้เราเปิดเกล็ดผมเสร็จแล้วให้เราใช้เซียก้าเบอร์สองนะคะ อ่า ให้เราใช้เซียก้าเบอร์สองนะคะอ่า ฟื้นฟูสภาพผมก่อนทำเคมี สามสิบถึงหกสิบ นาทีในการทำเคมีนะคะแล้วถ้าในกรณีที่ผมคุณลูกค้าผ่านการทำสีแบบนี้มาแล้วนะคะแล้วลูกค้าต้องการที่จะยืดนะแล้วการที่จะยืดให้เรา ฟื้นฟูสภาพผมด้วยเซียก้าเบอร์สองนะคะหกสิบนาทีถ้าผมที่ผ่านการทำเคมีมาแล้วหรือเสียแล้วไม่ต้องล้างออกถ้าผมแข็งแรงให้ล้างออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำการลงน้ำยายืดค่ะเทคนิคนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณนางแบบเห็นไหม นางแบบเป็นหนึ่งนางแบบนะคะเข้ากับลุคเขาเลยค่ะ ตอนนี้เทรนเกาหลีกำลังมาแรงนะคะ โอเคให้เพื่อนๆอ่า นางแบบตั้งแต่ทำมารู้สึกไงคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เย็นไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เย็นค่ะแล้วก็
ในการ
เย็นแล้วก็ไม่มีกลิ่น
ค่ะนะคะ
ก็รู้สึกสบายหัวค่ะ
อ่ารู้สึกสบายหัวนะคะอันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้จ้างนะคะเราไม่ได้จ้างนางแบบนะคะบอกไว้
โอเคนะครับ วันนี้ก็ จบไปอีกหนึ่งงานนะครับที่ Unicorn พี
ค่ะ
เค กับ อาจารย์ทรายจากบริษัท
ค่ะ
ยู จี นะครับที่มาให้ความรู้ให้กับสมาชิกในเพจ
ค่ะ
คือการมาให้ความรู้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะต้องทำอะไรค่อนข้างที่จะนานเพื่อให้ได้งานที่มันมีคุณภาพ และใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะหลายตัว เราก็เน้นเพจของเราก็จะเน้นในเรื่องความเป็น entertain มากขึ้นนะครับ ก็มาทำงานกันให้สนุกทำงานกันให้สนุกมีความรู้แบบปังๆแน่นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาใช้ในการประกอบอาชีพของช่างเสริมสวย
ค่ะ
นะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ย เราจะมีงานใหม่ๆ เราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เข้ามาช่วยให้ช่างผมสามารถสร้างชิ้นงานและสามารถสร้างรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณอาจารย์ทรายนะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
และบริษัท ยู จี นะครับที่มาให้ความรู้กับเรากับโทนน้ำตาล แล้วก็ซ่อนแดง ก็คือน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นแดงที่ค่อนข้างจะสดใส แต่ที่โกรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากก็คือว่าคุณภาพเส้นผมดีมากครับ คุณภาพเส้นผมดีมากให้ความเงาให้ความนิ่มออกมาดี ทรงผมออกมาดีนะครับ เนี่ยครับทรงผมออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ เป็นตัวบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคุณเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ยังไงคุณลูกค้าอย่าลืมมาลองใช้ดูนะครับ
ค่ะ
แล้วตลอดการไลฟ์หรือตลอดการ ทำคลิปมานะครับคลิปนี้ถ้ามีอะไรที่มันเกิดความผิดพลาดก็โกต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ
ค่ะ
แต่รอบหน้าเรา Unicorn พี เค รับรองว่าเราจะพัฒนาการถ่ายทอดสด พัฒนาการ หลายๆด้านเพื่อให้คุณลูกค้าได้ประโยชน์ที่มากขึ้น แล้วรอบหน้าอาจารย์ทรายสัญญาแล้วนะครับ
ค่ะ
บาลายาตบาลายาตของยู
<laughs> ได้นะคะ
จี มาเจอบาลายาตของ ยู จี บาลายาต
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
มีหลายแบบมีหลายแบบแต่ละแบบก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองมีความเด่นในตัวเอง แต่ลองมาดูบาลายาตของ ยู จี นะครับรอบหน้าเจอกันแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับในกลุ่มของไลท์ยูนิคอร์นนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของโกที่ซื้อของ
สวัสดีครับ
ยู จี นะคะสำหรับคนที่ยังใช้ในผลิตภัณฑ์ไม่เป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะคะมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร้านโกแล้วให้โกดึงเข้ากลุ่มยูนิคอร์นได้เลยค่ะ
ครับผม
อาจารย์ทรายยินดีตอบทุกปัญหาค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ